สนับสนุนโดย บริการเบอร์ไทยแดนมังกร ครั้งแรกที่ให้คุณมีเบอร์ไทย จีน ฮ่องกงอยู่ในซิมเดียว จาก True Move H
สวัสดีค่ะ พบกับนินิดาวันอัศวทวีโชคใน Eyes on China ค่ะ大家好，这里是 TNN 24和新华社共同推出的《放眼中国》。เริ่มต้นจับตาแดนมังกรในวันนี้นะคะ นิจะพาคุณผู้ชมไปดูโรงไฟฟ้าพลังงานน้ำที่ใหญ่ที่สุดในลาว ซึ่งสร้างขึ้นโดยจีนค่ะ โรงงานแห่งนี้นะคะจะสร้างขึ้นโดยบริษัท Hydro Power International Engineering Corporation ของจีนนะคะ โดยเริ่มดำเนินการสร้างแล้ว หลังจากที่ศึกษาข้อมูลและเตรียมการมาเป็นเวลานานหลายปีค่ะ ซึ่งก็ได้มีการจัดพิธีเปิดอย่างเป็นทางการ โดยมีบุคคลสำคัญของทั้งสองฝ่ายเข้าร่วมพิธีด้วยค่ะ ซึ่งก็มีกำหนดจะสร้างเสร็จในอีก 6 ปีข้างหน้า โดยมีมูลค่าการลงทุนทั้งหมด 1,290 ล้านดอลลาร์สหรัฐค่ะ ซึ่งคาดว่าโครงการขนาดใหญ่นี้นะคะ จะสามารถสร้างงานได้มากกว่า 1,500 ตำแหน่งงาน และยังจะสามารถช่วยกระตุ้นการท่องเที่ยวในพื้นที่ได้อีกด้วยค่ะ โครงการนี้นะคะก็เป็นอีกหนึ่งความร่วมมือระหว่างจีนและลาวที่คาดว่าน่าจะก่อให้เกิดประโยชน์ในหลายด้านด้วยกันเลยนะคะ และต่อไปค่ะนี้จะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับคุณปู่วัย 93 ปีในจีน ที่เขาคนนี้นะคะ แสดงให้เราเห็นว่าไม่มีวันสายเกินไปสำหรับการออกกำลังกายค่ะ ตอนนี้นะคะ คุณปู่วัย 93 ปีคนนี้ได้กลายเป็นคนดังในกวางโจวของจีนไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ เนื่องจากว่าคุณปู่คนนี้ออกกำลังกายทุกวันตั้งแต่อายุ 70 ปี จึงทำให้มีหุ่นที่ฟิตมากนะคะ จนได้รับฉายาว่าเป็นคุณปู่นักกล้าม หลังจากที่รูปของเขาได้รับการเผยแพร่ในโลกออนไลน์นั่นเองค่ะ เทรนเนอร์ที่ฟิตเนสนะคะ ก็ได้บอกว่าคุณปู่คนนี้มาออกกำลังกายที่ทุกวันเป็นเวลานาน 20 ปีแล้วค่ะ ไม่ว่าอากาศจะแย่แค่ไหนเขาก็จะมาจนกลายเป็นดาวเด่นในฟิตเนสแห่งนี้ ซึ่งคุณปู่ก็ได้ชักชวนสมาชิกในครอบครัวให้หันมาออกกำลังกายกับเขาด้วย และหวังว่าจะสามารถเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้สูงอายุ รวมถึงคนหนุ่มสาว ให้หันมามีความสุขกับการออกกำลังกายได้ด้วยค่ะ คุณปู่วัย 93 ปีคนนี้นะคะ ก็นับว่าเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างที่ดีที่ทำให้เราเห็นถึงความสำคัญของการออกกำลังกายค่ะ ซึ่งเขาก็ยังบอกอีกนะคะว่าสุขภาพนั้นเป็นสิ่งสำคัญมาก โดยเรานะคะไม่สามารถจะทำสิ่งใดได้สำเร็จหากปราศจากสุขภาพที่ดีได้ค่ะ และปิดท้ายกันในวันนี้นะคะ ไปกันที่แอฟริกาค่ะ ที่ล่าสุดนั้นเขาได้มีการจัดการแข่งขันกังฟูและอู่ชู่ซึ่งเป็นศิลปะการป้องกันตัวของจีนกันด้วยค่ะ ไม่นานมานี้นะคะ สถานทูตจีนในคิกาลี เมืองหลวงของประเทศรวันดา ได้จัดการแข่งขันกังฟูและอู่ชู่ ซึ่งเป็นศิลปะการป้องกันตัวอันเป็นเอกลักษณ์ของจีนค่ะ โดยงานนี้นะคะได้จัดขึ้นที่คิกาลีอินดอร์สเตเดียมและสามารถดึงดูดความสนใจจากทั้งชาวรวันดาและชาวจีนที่อาศัยอยู่ในรวันดาได้มากเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งผู้ที่ชนะจากทีมต่างๆนะคะ ก็ได้รับเหรียญรางวัลกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ในขณะที่ผู้เล่นคนอื่นๆ ที่ไม่ได้รับรางวัลนะคะ ก็จะได้รับไปประกาศนียบัตรการเข้าร่วมแข่งขันไปด้วยค่ะ การแข่งขันในครั้งนี้นะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่แสดงให้เราเห็นว่าศิลปะการป้องกันตัวของจีนนั้นมีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วโลกเลยทีเดียวค่ะ และมีผู้คนนะคะที่สนใจจะเรียนรู้เป็นจำนวนไม่น้อยเลยล่ะค่ะ แล้วกลับมาพบกับนินิดาวันได้ใหม่ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์แบบนี้นะคะสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณสถานที่ถ่ายทำสำนักสิ่งแวดล้อมกรุงเทพมหานครค่ะ每周一到周五同一时间进行收看 TNN 24和新华社共同推出的《放眼中国》。今天到此结束，谢谢观看。แล้วกลับมาจับตาทุกเรื่องราวแดนมังกรได้ใหม่ใน Eyes on China นะคะสำหรับวันนี้ลิลาไปก่อน สวัสดีค่ะ